ร่อยมากเลยเหรอพี่ชาทำตาโตแค่ไหมอร่อยมากเลยเหรอ ตาโตอีกแล้ว ไหนออนิวอร่อยไหมสแตมอร่อยไหมพอใจอร่อยไหมลูก เออ วันนี้พอใจได้กินนม
ตา แต่
โอ้ย ปากมอมเลย
มอมแม่เหมือนเด็กเลยอ่ะ
มอมเลย
กินเหมือนเด็กเลยอ่ะ กินด้วยค่ะนี่เหมือนเด็ก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอียง โอเคโอเคโอเค
กูบีอันนี้
แค่ ได้แล้วอโม แซ่บไหมภูมิแซ่บไหม แซ่บไหมอโม
ค่ะ
อะไรคะ
ถ้าผลไม้มาส่งบ้านหนูเพื่ออะไรหนูจะเอามาให้คุณ
อ๋อใจดีอีกแล้วไม้ใจดีขอบใจนะ เฮไปละ